ก็ใช่เลยครับผมก็เป็นส่วนหนึ่งด้วยนะครับผมแล้วก็ แต่ก็แน่นอนก็ก็เป็นอย่างที่แบงก์ชาติก็พูดเป็นส่วนหนึ่งด้วยในเรื่องของเงินเฟ้อที่ติดลบต่อนะครับก็เพราะว่าเป็นมาตรการของภาครัฐซึ่ง ไม่ใช่ไม่ดีนะมันคือดีนะฮะเพราะว่ามันช่วยทำให้ต้นทุนในเรื่องของการค่าครองชีพของประชาชนเนี่ยไม่ได้สูงมากนักนะครับผมช่วยในตรงนั้นแต่ว่าในทางหนึ่งมันก็เป็นในเรื่องของการส่งสะท้อนว่าราคาในต่างๆมันเพิ่มไม่ได้ไปดูในเรื่องของการจับจ่ายก็จะรู้ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยการเติบโตที่บอกว่าจะโต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในช่วงปีที่แล้วเนี่ยตอนนี้ชะลอลงค่อนข้างมากมันออนมันนี่ไม่โตแล้วนะฮะเรื่องของการบริโภคแม้ว่าจะมีปัจจัยบวกจากในเรื่องของตัว Easy e-Receipt ก็ตามนะเพราะว่าการบริโภคสินค้าคงทนอย่างรถยนต์เนี่ยแย่มากนะเพราะว่า แบงก์ธนาคารพาณิชย์เนี่ยเขาเรียกว่า เข้มงวดในเรื่องของสินเชื่อเพราะกลัวเรื่องของ เอ็น พี แอล ใช่ไหมครับผมฉะนั้นพอเป็นภาพเช่นนี้เศรษฐกิจไทยเนี่ยเราเรามองว่าอาจจะไม่ได้สดใสนักนะครับผมนะก็เราปรับประมาณการลงนะครับผมก็อยู่ในเลนจ์ระหว่าง สองจุดห้า ถึง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโดยที่ กรณี Digital Wallet เนี่ยไม่ใช่เป็นกรณีที่เราเอามาใช้ในการเป็นสมมติฐานหลักและอาจจะเป็นความหวังแล้วกันนะครับผมเราดูภาพหลักในระยะต่อไปนี่จะขึ้นอยู่กับเรื่องของการเบิกจ่ายของภาครัฐมากกว่านะครับผมเพราะว่าว่าจะสามารถไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็มองภาพว่าคงลดได้ในเดือนเมษายนนะครับผมก็ด้วยภาพเศรษฐกิจที่ที่มันก็ยังถึงแม้จะไม่ได้แย่กว่าเดิมมากเป็นการตบท้องช้างมากขึ้นหมายถึงเศรษฐกิจในปัจจุบันนะครับผมแต่ว่า ก็ไม่ได้ดีแล้วก็เงินเฟ้อก็ติดลบนะฮะถ้าอีกสองเดือนก็รวมเป็น เจ็ดแปด เดือนแล้วเนอะใช่ไหมที่เงินเฟ้อติดลบอยู่เนี่ยก็ทำให้การลดดอกเบี้ยน่าจะทำได้เพราะว่าดอกเบี้ยที่แท้จริงบ้านเราก็สูงสุด ในในภูมิภาคเลยนะครับผม สามเปอร์เซ็นต์ กว่าฉะนั้นเมษามิถุนาน่าจะเริ่มลดได้นะครับผมก็ก็น่าจะเป็นภาพเช่นนั้นนะครับผมแล้วก็ช่วยทำให้เศรษฐกิจ มีการประคับประคองบ้างมันอาจจะช่วยไม่ได้ช่วยในเรื่องของภาพเศรษฐกิจภาพใหญ่โดยภาพรวม แต่ สักเท่าไหร่นักนะครับผมแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยมันก็ช่วยคนที่กำลังจะตายนะครับผมก็คนที่ติดในเรื่องของบ้านรถอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมพูดง่ายๆคือ ถ้าเงินเฟ้อต่ำแบงก์ชาติก็พิมพ์เงินต่ำแบงก์ชาติพิมพ์เงินต่ำเงินเฟ้อก็ต่ำนะพอพิมพ์เงินน้อยกว่าชาวบ้านเขาเนี่ยค่าค่าเงินเราก็แข็งกว่ากว่าที่อื่นใช่ไหมเพราะว่าอย่างที่เคยเรียนไปว่า ปริมาณเงินค่าเงินมันในทางภาพระยะยาวมันคือการที่จะวัดกับเรื่องของปริมาณเงินที่แลกกันนะครับผมฉะนั้นค่าเงินในช่วง สิบสอง ปีที่ผ่านมาเราเราแข็งกว่าชาวบ้านเขาไปประมาณ สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งพอมันเป็นภาพเช่นนั้นเนี่ยมันก็ทำให้ผู้ผลิตเราต่างๆเราค่อนข้างแย่ลงนะครับผมซึ่ง point หลักที่ผมขออนุญาตเรียนก็คือว่ามันไม่ใช่ว่าจะต้องขึ้นดอกเบี้ยหรือลดดอกเบี้ยแต่มันเป็น stand มันเป็น mindset ของของแบงก์ชาติถ้าแบงก์ชาติเชื่อว่าเอ้ยเอ่อเงินเฟ้อที่ต่ำขนาดนี้มันต่ำมากจนเกินไปจนทำให้เศรษฐกิจแย่นั้น มันก็จะเกิดสถานการณ์ที่ low rate low growth นะถ้าเขายอมที่จะให้เงินเฟ้อขึ้นมาบ้างอย่างเช่น สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมเป็นภาพในระยะต่อไปเลยเนี่ยฉะนั้นถ้าเงินเฟ้อมันเริ่มขึ้นมาบ้างไม่รีบขึ้นดอกเบี้ยแค่ไม่รีบขึ้นดอกเบี้ยจนเงินเฟ้อมันวิ่งขึ้นมา
ค่ะ
สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าให้มันมี demand เอ่อ
ค่ะ
เอ่อ demand side บ้างแล้วมันก็จะช่วยในเรื่องของตัวให้เศรษฐกิจเติบโตมากขึ้นและแบงก์ชาติสามารถขึ้นดอกเบี้ยได้สูงขึ้นเรียกว่า high high rate high growth economy เศรษฐกิจก็ไปได้มากกว่าครับผมอันนี้ก็เลยเชื่อว่านโยบายการเงินมีสิทธิ์ที่จะสามารถช่วยได้โดยที่จริงๆดอกเบี้ยหรืออ่า
ค่ะ
amount หมายถึง rate เนี่ยไม่จำเป็นมากแต่ว่า stance ของแบงก์ชาติเนี่ยเป็นสำคัญครับครับ